วิธีชนะฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ต้องเหนื่อยและไม่ต้องพยายาม เมื่อไรที่คุณเจอความขัดแย้ง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณขนาดไหน จงใช้กฎนี้คือกฎแห่งการไม่ต่อต้าน นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ นั่นคือการปะทะต่อต้านทุกคนมีประสบการณ์แบบนี้ทั้งนั้น ตอนที่เราไม่อยู่ในระดับของปัญญาที่สูงส่ง เราปะทะทุกคนค่ะ เหมือนที่บรูซลีพูดคำนี้ Be water my friend จงทำตัวเป็นเสมือนน้ำนะ เพื่อนฉัน เวลาน้ำเจอโขดหิน มันคดเคี้ยวเลี้ยวไป แต่ไปที่เป้าหมายของมันอยู่ดี โดยที่ไม่พยายามปะทะ นี่คือการทำตัวให้เป็นน้ำโดยไม่ใช่การปะทะ เลือกทางง่ายและเบาแบบไหลตามน้ำ ถ้าคุณคิดแล้วว่าต้องไปปะทะต้องไปสู้กับคนเนี้ยมันเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยไม่ใช่กฎข้อที่2ไม่ให้ความสนใจเลย ไม่ให้ความสนใจเลยเพราะอะไร ถ้าคุณรักตัวเอง 100% คุณจะเห็นว่าความสนใจของคุณมีค่ามากๆ คนคนนั้นสมควรที่จะได้รับความสนใจหรือไม่ ถ้าไม่ได้ทำให้ฉันสูงขึ้น ฉันไม่พูดถึง ฉันไม่คิดถึง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้ามปล่อยเด็ดขาด เพราะพลังงานธรรมชาติของเราคือความเบาสบายกูจะสอนทั้งหมดนี้ในคอร์ส Laws of Power มีหลายบทเรียน คุณจะดึงอำนาจในทันทีตั้งแต่ day one